สวัสดีค่ะ Aurora Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ คลิปความรักประจำเดือนพฤศจิกายน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ปัจจุบันตัวตนเป็นพระราชาถือไม้เท้านะคะ เป็นการปลดปล่อยอารมณ์อยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ฉันมีฐานะที่มั่นคงแล้ว ฉันชิวๆอ่ะเนาะ ฉันเป็นคนชิวๆ ไม่ค่อยอยากจะคิดอะไรเยอะนัก เอาตามนั้นนะ ใครว่าไงก็เออเอออ๋ออ๋อโอเค ใช่ ใช้ได้ ไป ไพ่เนี้ยนะคะ อาจจะสลับกับผู้หญิงได้นะคะ ลองดูให้ดีนะคะว่ามันอาจจะเป็นสามีภรรยา แต่เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะคะ เพราะว่าพอดีออโรรามาเห็นสรุปอะนะคะ มันเป็นอนาคตหมายถึงครอบครัว ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น สามีน่าจะ มีฐานะที่มั่นคงอ่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะเหลื่อมล้ำ ก็เลยได้ออกมาในราศีพิจิก หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายที่อยู่ในราศีพิจิกก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าก็มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ลองไปสลับกันได้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยไพ่ตัวเนี้ยขึ้นเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ สามสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ เป็นพระราชาถือไม้เท้าหมายถึงใช้ชีวิตแบบสบายๆชิลๆ ทำยังไงก็ได้เพราะว่าฐานะนี่มันมั่นคงแล้วมันไม่มีอะไรต้องคิดเยอะแล้ว มันก็แค่ประคองตัวเองให้อยู่ไปได้เท่านั้นเอง หมายถึงว่าเดือดร้อนการเงินไหมไม่นะคะ ไม่เดือดร้อนการเงิน ไม่เดือดร้อนอะไร อยู่แบบชิลๆสบายๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวตนปัจจุบันของราศีพิจิกนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยผู้ชายคนนี้จะได้ธุรกิจใหม่ๆ จะมีความชนะ มีความพึงพอใจ มีความสุข แล้วก็ทำอะไรก็จะเกิดเม็ดเกิดผลและจะมีความสุขในครอบครัวนั้นๆ คือหนึ่งเหรียญเนี่ยมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นจุดเริ่มต้นของความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวนั้นๆน่ะนะคะ หรือคนนั้นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ ใบที่สามก็บอกว่าสิ่งที่ไม่คาดหวังเนี่ยได้พระราชาถือเหรียญอาจจะเป็นพ่อคุณก็ได้นะคะ พ่อคุณอาจจะบอกเฮ้ยนี่ลูกพ่อจะให้ถือบริษัทละยกบริษัทให้ลูกดูแลไปเลย อย่างเงี้ยอาจเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ราศีพิจิกเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณจะต้องอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณจะได้รับงานมาแล้วคุณจะได้สิบไม้เท้าอ่ะสิบไม้เท้าเนี่ยภาระมันหนักปลดภาระที่มันไม่จำเป็นออกไป แล้วก็งานที่คุณจะได้รับมามันหนักเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวที่สามที่คุณไม่คิดไม่ฝันเลยคือพ่อคุณเนี่ยอาจจะเรียกคุณไปเฮ้ยมาทำงานตัวนี้ให้หน่อย ซึ่งแบบว่ามันหนักเกินกำลังคุณทำไปอย่างนั้นแล้วไม่ได้อยากทำอะไรทั้งนั้นเนี่ยทำเพราะว่ามันมีให้ทำก็เลยต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเกิดมามีฐานะที่มั่นคงอ่ะมันก็ไม่ต้องเยอะอะไรมันก็เลือกได้เนาะมันก็สบายกว่าคนอื่นอ่ะอนาคตใกล้เนี่ยที่ได้สิบดาบเนี่ยก็หมายถึงว่าภาระอะไรที่ไม่จำเป็นนะให้ปลดออกให้หมดนะคะ อันนี้เขาเตือนให้ระวังเฉยๆนะคะ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันไม่จำเป็นนะเวลานี้นะคะ ในช่วงนี้พฤศจิกาเนี่ยจนถึงธันวาอะไรเนี่ยก็ให้คุณระวังไว้บ้าง เพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นตัวดี แค่ว่ามันแค่ขยับได้ขยื่นได้เท่านั้นเอง แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอปีใหม่แล้วนะคะ เศรษฐกิจมันก็จะเริ่มฟื้นตัวให้เราได้เห็นเด่นชัดมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอะนะ ถ้าเกิดช่วงเราๆสักประมาณมีนาเมษานะคะ คุณก็เต็มที่กับมันได้เลย แต่ตอนนี้สิ่งอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยคุณก็เคลียร์ออกไปก่อน ไล่ออกไปก่อน มันจะได้กลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็นออกไปให้หมดนะคะ ตอนนี้เอาที่จำเป็นจำเป็นอย่างเดียว แล้วเราก็ทำแล้ว เอ้ย อันนี้ทำแล้วมันได้ตังค์ เราก็ทำอันนี้ อันนี้ได้ตังค์ไปก่อน อันไหนที่ไม่ได้ตังค์แล้วแต่เราต้องเสียเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องปลดมันออกและหยุดมันไว้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะคะ อนาคตอันใกล้มันได้สิบไม้เท้าเตือนไว้นะคะ ต่อมานะคะ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญเนี่ยหมายถึงครอบครัวที่สมบูรณ์ เออ เราก็ต้องบอกนะ เราเห็นภาพ เราเห็นอะไรแล้วเราต้องบอกก่อนนิดนึงนะคือคู่คุณเนี่ยเป็นคู่ที่เหมาะสม แต่งตัวอบอุ่นเหมือนกันนะ แต่มันไปเนี่ยอย่าหวังนะว่าครอบครัวฉันนะใส่สีขาวแล้วฉันจะต้องใส่สีขาวหมด ใส่ไอ้สีที่เราชอบอ่ะ เขาว่าอย่างเงี้ย เออ ถ้าเราชอบอะไรเราใส่นะ เนี่ยเหมือนเลยค่ะ คือสมมติผู้ชายใส่สีน้ำเงินคุณก็จะใส่สีเขียวเงี้ย ก็จะเดินไปด้วยกันได้อ่ะ เอามีอะไรป่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าบ้านฉันจะไปเที่ยวนะ ฉันจะต้องใส่สีเดียวกันหมด อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันตลกว่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ คุณว่าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนไปทำอะไรไปที่ไหนก็แล้วแต่ จะมีคนมองไม่ว่าจะสาวเด็กแก่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีคนมองคุณตลอดเวลาเลยอ่ะ มันคุณเป็นผู้ที่มีเสน่ห์จริงๆเลยนะ สาวๆก็ชอบมอง หรือถ้าคุณเป็นภรรยานะคะ หนุ่มๆคงชอบมองคุณแหละ สามีก็ต้องห่วงไว้บ้างนะคะ คุณมีภรรยาภรรยาก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้าม แต่ถ้าเกิดคุณมีสามี สามีก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเหมือนกัน คือเราไม่ได้ไปจีบเขานะ หมายถึงว่าสามีคุณเนี่ยก็ไม่ได้ไปจีบ หรือว่าภรรยาคุณเนี่ยก็ไม่ได้ไปจีบใคร แต่ด้วย เสน่ห์ประจำตัวค่ะ เขาเรียกว่าถูกจริตกับคนนู้นคนนี้ เห็นแล้ว เอ้ย ชอบอะ เห็นแล้ว อุ๊ย น่ารักอะ อยากเข้าใกล้ อะไรประมาณเนี้ย คือมันจะมีผู้หญิงผู้ชายประเภทเนี้ย แต่บางคนเขาก็ชื่นชอบเราด้วยเรียกว่าเราเป็นเรานะ ไม่ได้ชื่นชอบว่าจะมาแย่ง ต้องเช็คให้ดีนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็จะจะเอาให้ได้อย่างเงี้ย เพราะว่าเห็นว่า เอ้ย ฐานะดีอะ รวยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาอะไรประมาณเนี้ย คุณก็ลองดูหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเนี่ยเขามีครอบครัวแล้วเขามีครอบครัวแล้วนะคะ ชาวพิจิกท่านนี้นะคะ มีครอบครัวแล้ว แล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือภรรยา ก็บอกได้เลยนะคะว่า แต่ว่าเขารักกันนะ ไม่ต้องไปซีเรียส ใจเขารักกัน ถึงเขาจะแต่งตัวไม่เหมือนกัน ไม่อะไรกัน คุณไม่ต้องไปซีเรียส เขาแค่ไม่เหมือนกัน แค่ภายนอกเท่านั้นเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนี่ เขาก็ชอบความแตกต่างอย่างนี้แหละ ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ชอบผู้หญิงที่จะต้องมาเหมือนเขานะ เขาชอบเขารักภรรยาเขา เขารักเพราะว่าภรรยาเนี่ยเข้าใจในตัวเขา ผู้ชายพิจิกคนนี้เขารักภรรยา ต่อให้คุณมองจนตาหลุดเขาเดินไปรับแล้วเขายังไม่มองคุณเลยอย่างเงี้ย หรือเขาอาจจะมาตอนที่ว่า เปลี่ยนอิริยาบถก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าคุณคิดเข้าข้างตัวเองนะคะ มือที่สามเราต้องบอกนิดนึงว่างานนี้พิจิกนะคะ มือที่สามก็มือที่สามนะคะ หดเป็นระวิงเลยอะงานนี้อดค่ะ คนรวยคนนี้เขาไม่ไปยุ่งกับคุณหรอกจำไว้ คนรวยคนนี้เขาจะอยู่กับภรรยาเขา ถ้าเขาเอาคุณก็แค่เล่นๆไปเท่านั้นเอง ก็เราก็มาบอกให้ฟังนะคะว่าชาวพิจิกธาตุน้ำอันเนี้ยรักภรรยาและครอบครัวเป็นที่สุดเลย ไม่ยอมที่จะทิ้งครอบครัวไปไหนหรอก จะเดินไปคู่กับภรรยาที่แตกต่างกันทั้งสีสันนี่แหละค่ะ แต่ว่าสวยหล่อสมกันนะคะ ไม่ไม่มีใครที่จะดูน่าเกลียดนะคะ ไม่ไม่แต่ว่า แค่ติตรงที่ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเล็งกันตาเป็นมันเลยอะค่ะ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่ามันขึ้นไพ่ใบสุดท้ายเป็นเก้าเหรียญนี่ก็หมายถึงว่าครอบครัวที่อบอุ่นมีพร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เงินทองบารมีอำนาจทุกอย่างอยู่กับคุณหมด มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันอะรับรู้ถึงความรู้สึกของไพ่นะคะว่าคุณเข้าใจกันอะคุณเข้าใจในในปัญหาของผู้ชายที่มีแบบเนี้ยคุณเข้าใจกับปัญหาภรรยานะเขาจะเข้าใจกับสามีเขาอะเออเขาเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เราให้ตรงนี้เขาแล้วกันเนี่ยเขาจะมีความเข้าใจตรงเนี้ยบอกนะคะว่าครอบครัวคนนี้ไม่มีมือที่สามมาแย่งเขาไปได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่เบื่อและทิ้งเขาไปซะก่อนนะคะเพราะว่าในที่นี้เขารักกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นคู่กันด้วยแต่ว่าผู้ชายเนี่ยจะรู้สึกแบบ เฮ้ยไม่อยากทำอะไรอย่าเพิ่งมายุ่งตามอารมณ์ข้าอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะตามอารมณ์ข้าข้าอยากทำข้าก็ทำข้าไม่อยากทำข้าก็ไม่ทำว่าเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละลักษณะของชาวราศีพิจิกธาตุน้ำที่ออร่ากล่าวมานะคะมันมีอะไรไม่เยอะนะคะในไพ่ของความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ย มันเป็นของเรื่องของการที่เขาจะได้รับหน้าที่ใหม่ขึ้นมาอีกงานใหม่ขึ้นมาอีกแล้วก็ให้ลดภาระที่ที่มันไม่จำเป็นอ่ะก็ให้ลดออกแล้วก็ถามถึงครอบครัวครอบครัวก็อบอุ่นมีความรักที่ดีนะคะไม่ต้องห่วงแล้วก็สิ่งที่หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นชัยชนะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นความพึงพอใจของครอบครัวที่เราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาซึ่งกันและกันอันนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะของชาวพิจิกเนี่ยครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่เข้าใจซึ่งกันและกันเป็นครอบครัวที่ไม่สามารถที่ใครจะแย่งได้ถึงจะมองจนแบบรับไปแล้วก็เถอะนะคะคุณก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นออร่าบอกไว้เลยนะคะว่า งานนี้พิจิกมีเฮแน่นอนนะคะหมายถึงว่ามีเฮนี่หมายถึงว่าคุณอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปเลยอะค่ะแต่งงานเรียบร้อยอันนี้เป็นคู่ครอบครัวเป็นคู่ครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์และจะได้กิจการมา ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปไหนแล้วก็จะได้กิจการแล้วก็จะได้ชัยชนะและได้ครอบครัวที่อบอุ่นนี่แหละค่ะบทสรุปของชาวพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนะคะยินดีด้วยนะคะชาวพิจิกว่างๆก็ไปทำบุญทำทานเผื่อกุศลผลบุญไว้บ้างนะคะกันเอาไว้ทำให้กับผู้ที่ยากไร้นะคะอันนี้ออร่าเสริมนะคะไม่ได้มีในไพ่นะอันนี้ไม่ได้มีในไพ่แต่ออร่าเสริมไว้ว่าถ้าเกิดคุณมีจนแบบมันเออมันเหลือเฟือก็รบกวนนะคะว่าเออถ้าเรารวยแล้วเราก็ไป พยายามทำให้กับเด็กที่เขายากจนชนบทอย่างเงี้ยคุณคุณรู้ว่าอยู่ที่ไหนคุณมีลูกน้องคุณมีอะไรคุณก็ให้สืบช่วยเขาได้คุณก็ช่วยถ้าช่วยไม่ได้มันเกินกำลังก็ต้องหลายหลายมือช่วยหน่อยอันนี้ก็คือบุญกุศลอย่างหนึ่งนั้นออร่าฝากด้วยนะคะผู้ที่มีฐานะที่มั่นคงแล้วผู้ที่พอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะออร่าฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าขอบคุณมากค่ะ